เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการปฏิวัติวงการเทคโนโลยี เมื่อ Samsung เปิดตัวนวัตกรรมล่าสุดในงาน Galaxy Event 2025 ที่ไม่ใช่แค่การเปิดเผยผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่คือการประกาศว่า ปัญญาประดิษฐ์ AI ต้องไม่ใช่สิทธิพิเศษ แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ด้วยการผสาน Galaxy AI เข้ากับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และหูฟังในทุกระดับราคางานนี้อาจเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณไปตลอดกาลหรือมันเป็นแค่การตลาดอีกหนึ่งครั้ง ติดตามไปพร้อมกัน สุดยอดนักฆ่าเรือธง Galaxy S25 FE ที่อาจทำให้คุณลืมเรือธงไปเลย ถ้าคุณคิดว่าสมาร์ทโฟนระดับกลางไม่มีวันทัดเทียมเรือธงคุณอาจต้องเปลี่ยนความคิดแล้วเมื่อ Galaxy S25 FE ปรากฏตัวพร้อมสเปคที่ถูกเรียกว่า นักฆ่าเรือธง อย่างแท้จริง ขุมพลัง Exynos 2400 ที่มี 10 คอทำให้การเล่นเกม 3D หรือการเปิดหลายแอปพร้อมกันราบรื่นเหมือนน้ำนม แต่จุดที่น่าสนใจคือกล้องหลัง 3 เลนส์ที่มี AI Pro Visual Engine ซึ่งไม่ใช่แค่ปรับภาพให้สวยแต่ยังปรับสีและคอนทราสต์แบบเรียลไทม์ให้คุณถ่ายภาพได้เหมือนมืออาชีพแม้ในสภาพแสงที่ท้าทาย แต่ที่น่าพิจารณาคือ ถ้าสมาร์ทโฟนระดับกลางมีสเปคใกล้เคียงเรือธงแล้วทำไมยังต้องซื้อเรือธง คุณคิดอย่างไร Galaxy Tab S11 Series แท็บเล็ตที่อาจแทนที่แล็ปท็อปได้ Samsung ไม่ได้หยุดแค่ที่สมาร์ทโฟน แต่ยังยกระดับแท็บเล็ตด้วย Galaxy Tab S11 Series ที่บางที่สุดและเบาที่สุดในประวัติศาสตร์ขับเคลื่อนด้วยชิปทรงพลังทำให้การทำงานหนักๆราบรื่นเหมือนไม่มีสะดุด แต่จุดที่น่าสนใจคือการทำงานร่วมกับ S Pen ที่ปรับแต่งได้ละเอียด และการผสาน Galaxy AI ที่ทำให้คุณใช้ AI สร้างผลงานจัดการเอกสารหรือค้นหาข้อมูลได้เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวแต่คำถามคือแท็บเล็ตจะกลายเป็นอุปกรณ์หลักแทนแล็ปท็อปได้จริงหรือไม่ หรือเรายังต้องการความเป็นมืออาชีพของคอมพิวเตอร์ Galaxy Buds3 FE หูฟังไร้สายที่เปิดโลกใหม่ของเสียง ปิดท้ายด้วยหูฟัง Galaxy Buds3 FE ที่ไม่ใช่แค่ฟังเพลง แต่เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะในชีวิตประจำวันดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อความสบายและคุณภาพเสียงที่คมชัดยิ่งขึ้นพร้อมการผสาน Galaxy AI ที่ให้คุณใช้คำสั่งเสียงควบคุมเพลงโต้ตอบผู้ช่วยหรือแปลภาษาแบบเรียลไทม์แต่ที่น่าพิจารณาคือ หูฟังที่เชื่อมต่อกับ AI จะช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นจริง หรือทำให้เราพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป วิสัยทัศน์ของ Samsung ทำให้ AI กลายเป็นสิ่งใกล้ตัว งานนี้ไม่ใช่แค่การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ แต่คือการเปลี่ยนวิถีชีวิตผ่านเทคโนโลยีที่เข้าถึงได้ทุกคน Samsung กำลังบอกว่า AI ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือสิ่งที่อยู่ในมือคุณแล้ว แต่คุณคิดว่าความเป็นจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ หรือมันคือแค่ภาพลวงตาที่ Samsung สร้างขึ้น แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง